แล้วหมา
สู่เส้นทาง
แล้วหมาตัวเมียเยอะมาก
เขาฉลาก
รถเดินทางไกลใช่ไหม ไอ้ครูศิลปะ มันเอารถชาลีอะขี่ พี่ทงไปเปล่า เหี้ยชวนกูมาเข็นชัดๆ โอ้
เป็นไงนะธงดีกว่าปีนบันไดหน่อยไหม
ได้สองเสาจริงด้วย สองเสาก็ออก
ขึ้นมาได้สี่ร้อยเมตรแล้วนะ มาขึ้นต่อไป
เดี๋ยวไม่เอง
ครั้งแรกครับกับ เส้นทางเขาฉลาก <laughs> เสียงหอบจะดังหน่อยนึง ยาวไป ชิวๆจันทงอยู่แล้วเขาวิ่งวันหนึ่งสิบโล
โอ้ย จะตายเอาแค่สองสองเนินแล้ว
นี่บางคนเขาขึ้นหลายรอบ
มาได้กี่โมง มาตั้งแต่กี่โมง
ระยะทางก็ประมาณ สองกิโลกว่าเห็นก็ว่า
อืม
ขึ้นลงห้ากิโล เท่ากับเกาะลอยห้ารอบ
เออ
<laughs>
จะเหนื่อยกว่าวะ โคตรเหนื่อย
ไปไปเรื่อยๆ
ดูเหงื่อเนาะ
ไปไหม อืม
แป๊บเดียว เหงื่อท่วมเลย
ตอนนี้ก็เป็นเวลา กี่โมงวะเนี่ย สิบเจ็ดห้าสิบเก้า จะหกโมงแล้ว พาคุณภรรยามาทรมาน ครั้งแรกกันทั้งนั้นเลยเนี่ย โอ้โหนี่นี่มีฟิตด้วยครับ
โอ้ยสีมันน่ารักทำไมไม่มีหาง
นี่เออ เออน่ารักเนี่ย
ลายวัว
นะ
เดินตามหาคน
ไอ้วัว
เออทำไมหางไม่มีเลย
เออเฮ้ยหน้าฝรั่งหมดเลย
ชอบกาวะ
ทิ้ง เดี๋ยวลิงดึงนะ
ผ่านไปแปดร้อยเมตร ก็ยังมีเพื่อนร่วมทางตลอดทาง หมายถึงหมา เนินนี้ยาวหน่อย ไป สู้สู้ แม่ถอยหลังขึ้นด้วย แน่นอน
มันปวดหลัง
มีถอยหลังขึ้นด้วย
เกียร์ slow ไม่มีไงต้องถอยเอา
แต่เกียร์ถอย
เกียร์ slow ไม่มี
จากแปดร้อยเมตรขึ้นมานี้ ดันเนินยาวๆ เสียงหอบอาจจะดังนิดนึง
เดี๋ยวมันหักศอกขึ้น
ข้างหน้าน่าจะเป็นร้อยยี่สิบเมตรหรือเปล่า <laughs> ไปไป ครึ่งทางครึ่งทาง โอเคครับหนึ่งกิโลเมตรอยู่ตรงนี้ เป็นทางโค้งนิดนึง แล้วก็ชัน ไปแล้ว ใกล้ถึงแล้วจ้า สู้ๆนะเขาบอก <laughs> เก่งนะเราเนี่ย
ที่นั่งนะ
<laughs> วิ่งมาหาที่นั่งปัดโธ่
เห็นที่นั่งอยู่หน้า
ไม่ลองสมาธิเลยเหรอ
ถึงไหนแล้วเนี่ย
ไม่ใช่สมาชิกเหรอลองสมาธิถึงไหนแล้ว
เสียงเริ่มหมด ช่วงเข้าเกียร์ต่ำอีกแล้วครับ ไปนี่ แน่นอนแน่นอน
เกียร์ถอย
เห็นเนินเริ่มดันขึ้น ดันเนิน
ดันเนิน
เกียร์ถอย
นี่ต้องใส่เกียร์ถอยขึ้น ในกล้องอาจจะไม่ชันนะแต่ของจริงก็ชัน นี่ลงมาริ้วๆเลย
อืม
ใส่เกียร์สโลว์
ใส่เกียร์คืนนะ
มั่นใจเลย
มีที่พักเนี่ย <laughs> พักจริงอ่ะ นี่
ห้าวิ
พันสี่ร้อยเมตร
ฮะ
พันสี่ร้อยเมตรพอดีเลยนั่งตรงเนี้ย
เหรอ อ๋อเขามีป้ายบอกไว้เหรอ
อืม
ด้วยด้วย
ถ้ายืนหันหน้าลงมันก็ไหลเลยนะ
พันสี่ร้อยเมตรพอดีตรงนี้
แป๊บนึง
เก่งแล้วสำหรับครั้งแรก
ห่างหายไปนาน
เริ่ม
แค่
เริ่มหอบเบา
ห่างหายไปหลายเดือน
ใช่เดินก็ไม่ได้ไปเดิน
เริ่มหอบเบา
ไปเริ่มเดินดังต่อ เริ่มต้นจากพันสี่ร้อยเมตร ตรงนี้ก็ชิวหน่อย ทางลาบแล้ว
โอเค
ชันนิดๆ
หนึ่งจุดศูนย์ เวลาได้ยี่สิบกว่านาที
มา หลังจากดันเดินยาวๆนางขอพักอีก
หายใจก่อน ใช่นะ
โอ้
ขึ้นได้ยังไง ขึ้นยังไงก่อน
เขาบอกเนี่ยถ้าพิชิตนี่ได้สุดยอด เริ่มมืดแล้วนะครับ
ไม่ทำมันก็วิ่งสองแค่สอง
กี่ กี่นาทีแล้วเราขึ้นมา
นี่สองนาทีหรอ
ยี่สิบสองนาที น่าจะมีครึ่งชั่วโมงอ่ะครึ่งชั่วโมงกว่า จะไม่มีแสงแล้ว
ไม่ใช่ที่ยี่สิบเก้านาทีแล้ว
ยี่สิบเก้าแล้วใช่ไหม
เมื่อเช้าไปเดินไปแค่สามรอบบัว
เดี๋ยวเราไปเก็บภาพ
กลับมาไป
มุมบน ให้ดูจุดประสงค์ก็คือจะพามาดูมุมบนนี้แหละ
ต้องลองต้องลองออกไปเช้ากว่านั้นหน่อยนึงไปสัก หกโมง เจ็ดโมงนี่แดดเริ่มมาร้อน
แดดแรงแล้วเดี๋ยวนะ
เจ็ดโมงนี่แดดนะ ไปสักหกโมง สี่ห้าครึ่งหกโมงเนี่ยกำลังสดชื่นเลย
ตัวนี้ พันแปดร้อยเมตรครับตรงนี้ เอาน่าจะน่าจะใกล้แล้ว
ที่ไปวิ่งเขาออกไปนะสี่ห้า ยืดสักประมาณสิบห้านาที
ชันมากเลยตรงนี้ ใส่เกียร์ต่ำ
เจ็ด ยืดเครื่องในจะต่ำแต่ว่า
ลงไปพาไปกินหมูกระทะด้วยนะ
โอ้โห ก็อุตส่าห์เอาไขมันออก
ถึงเนื้อเลย
นี่แหละเขาฉลาก หลังจากไปขึ้นเขาพุทธโคดมมาเป็นบันได ทีมงานบอกว่าเขาฉลากขึ้นง่ายกว่า
คุณยาว
เฮ้ยขึ้นดันเนินยาวๆเลย
ยาวกว่าไง
สองกิโลกว่า
อันนั้นระยะสั้นแต่ชัน
เห็นไฟแล้วนะครับทุกคน น่าจะถึงแล้ว โอ้โหเนินนี้ ถอยหลัง ไหวไหมนิดเดียว
ไปเลยไปเลยไปเลย
แสงหมดแล้วอ่ะ โกโปรไม่เอาเรื่องแล้ว มีโค้งหนึ่งโอ้โห ตรงนี้จะเป็นบริจุดบริการขายน้ำ
แล้วมันต้องดูด้วยว่าประเทศนั้นใช้ประเภทไหนเพราะใบขับขี่สากลมันมีหลายประเภท
โอ้นี่เลย
กำลังสวยเลย
สุดแล้วเนินสุดท้าย เป็นไงล่ะวิว โอ้ เป็นไงจานวิว
โอ้โหหายเหนื่อยเลยนะ
คุ้มกับเหนื่อยขึ้นมา
เมื่อกี้นี่ขาอ่อนแล้วนะ
อืม พูดม้วนเดียวจบ กันทงแน่นอน นู่นเลยครับทุกคน วิวศรีราชา
นี่ศรีราชายามค่ำคืน
อืม น่าจะเป็นจุดสูงสุดในเมืองศรีราชาแล้วละมั้งตรงเนี้ย
ใช่ นู่น
เออจุดสูงสุดคือตรงนี้ครับเนี่ย กล้าไหมปีนขึ้นไป
เออ ไปดู
เออ นี่แหละได้ขึ้นมาสักทีหนึ่งจากที่ขับรถผ่านแล้วเห็นแต่เสาเนี่ย
แต่มอง
เออได้แต่มอง ตรงนี้สนามกีฬาเลยเนี่ย
ไทออย
อ๋อของ สโมสรไทยออยล์ ตรงนู้นก็จะเป็น โอ้โห เซ็นทรัลไฟสีแดงๆนู่นนะ สวยจริงๆสวยจริงๆลมเย็นสบายครับ ตอนนี้เราก็เดินทางกลับแล้วนะครับ
ทำเหมือนมาเที่ยว
เดินมาเที่ยววิ่งวิ่ง
วิ่ง
จริงๆไม่ได้ทริปนำเที่ยวนะเนี่ยทริปพามาดูวิวเฉยๆแล้วแรกแรกกับความเหนื่อยขึ้นมา
ได้เหงื่อ
ได้เหงื่อได้เหงื่อ อุ้ยอุ้ย หายแล้วไอ้เกียร์ต่ำไม่อยู่แล้วกู
ครับวิ่งแล้ว
เออ
ต้องมันเขาต้องวิ่งนะถ้าเนี้ยมันจะ
ลงถึงด้านล่างโดย โดยความปลอดภัย ไฟเบ็ดหมดเลย โอ้เขากลับกันกันหมดแล้ว พรุ่งนี้หยุดลาหยุดหนึ่งวัน
ไม่ได้ย่อ
ไปขึ้นไปย้อนไป
ไปดิ
ไป
พรุ่งนี้กัน วันนี้ วันนี้ดึกแล้ว
มืดแล้วอ๋อดึกแล้ว
ดึกแล้ว
โอเคไหมไฟแบตหมดด้วย
กล้องมารวมกันดิ
อืม
ไหนสมาชิก
ไป สมาชิก
เข้ากล้องหมดไหม
หมดดี นี่สมาชิก
มันส่องกล้องไม่ได้ส่องหา
อืมอืม ปิดไฟนี้นะ
เออ
อืม
ทำไว้กบคนเดียวพอ แล้วเดี๋ยวค่อยไปแคปเอา
อ่าอ่า
มือถือ
ไฟสว่างมาก
มันไม่ได้ย่อ มันก็จะบังคับให้
เดอะแก๊ง
จัง
แล้วแก จะตาย
มันเป็นอย่างนี้นี่เองเขาฉลาด